ศูนย์โรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนอนุบาลกาบเชิง กระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม มีหลักการสำคัญ สี่ หลักการ และขั้นตอนสำคัญ หก ขั้นตอน เพื่อมุ่งให้โรงเรียนประสบผลสำเร็จและเกิดความยั่งยืนในการพัฒนาคุณธรรมในโรงเรียน นักเรียนจะเติบโตไปพร้อมกับมีอุปนิสัยที่ดีงามติดตัวไปตลอด กระบวนการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม โดยใช้หลักสำคัญ สี่ หลักการดังนี้ หนึ่ง ทำทั้งโรงเรียน เป็นกระบวนการที่ทำทั้งโรงเรียน โดยมีผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกคน สอง ทำจากล่างขึ้นบน ให้ความสำคัญกับการเปลี่ยนแปลงของนักเรียนเป็นหลัก การดำเนินงานตามกระบวนการนี้จึงทำจากล่างขึ้นบน เป็นการพิจารณานำความสนใจความต้องการของนักเรียนจากระดับล่างขึ้นมาเป็นระดับนโยบายของโรงเรียน สาม ทำอย่างมีส่วนร่วม โรงเรียนทำอย่างมีส่วนร่วมโดยเปิดโอกาสให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมทั้งผู้ปกครองและชุมชนเป็นต้น สี่ ทำอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ โรงเรียนทำกิจกรรมพัฒนาคุณธรรมอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอและบูรณาการไว้ในการเรียนรู้ทุกประเภทของโรงเรียน นอกจากหลักสำคัญ สี่ หลักการข้างต้นแล้ว จะต้องดำเนินการตามขั้นตอนสำคัญ หก ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง สร้างการรับรู้และการยอมรับในโรงเรียน โรงเรียนมีการประชุมร่วมกันวางแผนจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีให้ทุกฝ่ายจัดทำโครงการบูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรมเข้าสู่โครงการต่างๆ ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียน มีการประชุมชี้แจงให้ครูทุกคนรับทราบและมีการมอบหมายผู้รับผิดชอบงานอย่างชัดเจน โรงเรียนอนุบาลกาบเชิงได้คิดค้นรูปแบบการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมโดยใช้ I A R E Moral Model ที่ช่วยให้การดำเนินการมีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จได้อย่างยั่งยืน คือทุกภาคส่วนต้องมีบทบาทร่วมกัน ดังนี้ I Inspire เกิดแรงบันดาลใจใฝ่คุณธรรม A Aim and Act เป้าหมายชัดเจน ปฏิบัติตามโครงงาน R Reflect สะท้อนแก่นคุณธรรม และ E Enhance การยกระดับสู่คุณภาพคุณธรรม สอง สร้างครูแกนนำและนักเรียนแกนนำ การดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม ทางโรงเรียนมีการจัดอบรมครูแกนนำและอบรมนักเรียนแกนนำร่วมกันกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์โดยการระดมความคิดและตกลงร่วมกันว่าจะช่วยแก้ปัญหาที่กำหนดขึ้น สาม กำหนดเป้าหมาย การเปลี่ยนแปลงของโรงเรียน คุณธรรมอัตลักษณ์ที่สามารถนำไปแก้ปัญหาในโรงเรียนได้จริง จะต้องได้มาจากการประชุมระดมความคิดของแต่ละกลุ่มบุคคล ได้แก่กลุ่มนักเรียน กลุ่มครู และกลุ่มผู้บริหาร ทุกกลุ่มมุ่งแก้ไขประเด็นปัญหาที่กลุ่มได้ค้นพบจากการระดมความคิด คุณธรรมอัตลักษณ์จึงประกอบด้วย คุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน และพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกของทั้งสามฝ่าย นักเรียน ครู ผู้บริหาร หลักสำคัญของการกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน คุณธรรม คือการแปลงคุณธรรมเป้าหมายให้เป็นจริยธรรมหรือพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ตัวอย่างตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ โรงเรียนอนุบาลกาบเชิง คุณธรรมเป้าหมาย ความมีวินัย พฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก ผู้บริหารเป็นแบบอย่างที่ดี โดยการแต่งกายถูกระเบียบ มีมารยาทในการไหว้อย่างถูกต้อง และเป็นแบบอย่างที่ดี ครูเป็นแบบอย่างที่ดี โดยการแต่งกายถูกระเบียบ มีมารยาทในการไหว้อย่างถูกต้อง และเป็นแบบอย่างที่ดี นักเรียนแต่งกายถูกระเบียบของโรงเรียน เดินแถวและเข้าแถวอย่างเป็นระเบียบ บริหารจัดการขยะอย่างถูกวิธี มีมารยาทในการไหว้อย่างถูกต้องและสวยงาม สี่ กำหนดวิธีการเพื่อบรรลุเป้าหมาย ผู้บริหาร ครู และนักเรียนร่วมกันกำหนดวิธีการเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามคุณธรรมอัตลักษณ์ที่ได้กำหนดไว้ โดยการจัดทำโครงงานคุณธรรมทุกคนในโรงเรียน นักเรียนมีโครงงานคุณธรรมทุกห้อง ครูและผู้บริหารมีโครงงานคุณธรรมทุกคน ห้า ลงมือปฏิบัติเพื่อบรรลุเป้าหมายการเปลี่ยนแปลง ขั้นตอนการจัดทำโครงงานคุณธรรมเริ่มจากการวิเคราะห์ปัญหา จัดลำดับความสำคัญของปัญหาด่วนที่สุด หาสาเหตุของปัญหาที่แท้จริง แล้วกำหนดเป้าหมายของการแก้ปัญหานั้นๆ กำหนดชื่อโครงงาน กำหนดวิธีแก้ไขปัญหา ใช้หลักธรรม เป็นหลักในการดำเนินโครงงาน เชื่อมโยงไปสู่คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน กำหนดวิธีการวัดและประเมินผล แล้วจัดทำเป็นโครงงานคุณธรรม หก การสร้างกลไก การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในโรงเรียนจากการปฏิบัติตามตารางคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับคุณธรรมข้ออื่นๆตามมาด้วย เช่น นักเรียนมีความรับผิดชอบ เป็นคุณธรรมเป้าหมาย ส่งการบ้านทุกครั้ง เป็นพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวก จึงทำให้ผลการเรียนดีขึ้น ค่าคะแนนสอบเป็นตัวชี้วัด โรงเรียนสามารถวิเคราะห์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของนักเรียนได้ว่านอกจากนักเรียนจะมีคุณลักษณะเรื่องความรับผิดชอบแล้ว นักเรียนยังมีวินัยใฝ่เรียนรู้ ซื่อสัตย์ต่อตนเอง มุ่งมั่นในการทำงาน